สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกท่านครับผม วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เริ่มจากคู่แรกก่อนเลยนะครับ เจ้าสุดหล่ออ๊อดตึกแดงจะเจอกับเจ้ากสิกรนายกเอท่าศาลา เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์นะครับ ต่อไปครับคู่สองนะครับ จะเป็นเจ้าฉลามขาวตอหมอสี เจอกับเจ้าวรพลเกียรติชัยนันท์ เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ ต่อไปนะครับคู่ที่สามนะครับ เจ้าเฟสเอราวัณ จะเจอกับเจ้าเพนรภา ส.โสพิษ เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับ สำหรับคู่เอกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวา ได้แก่เจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์ จะเจอกับเจ้าทักษิณเล็ก สจ.เปียกอุทัย เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอนด์นะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยคู่แรกก่อนเลยนะครับ ได้แก่เจ้าสุดหล่ออ๊อดตึกแดงจะเจอกับเจ้ากสิกรนายกเอท่าศาลา เจ้าสุดหล่อนะครับ เจ้าสุดหล่ออ๊อดตึกแดง เจ้าสุดหล่อเป็นมวยเข่าปั้มตีรุนแรงเดินปั้มตีรุนแรงตลอดนะครับ มีฮึดสู้ตลอดปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ ส่วนเจ้ากสิกรนายกเอท่าศาลา เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีเสียเปรียบรูปร่างนะครับ คู่นี้นะครับผมมองไปบทเบียดคู่ขี้ คู่ขี้กันไปผมมองไปที่เจ้าสุดหล่อนะครับ ได้เปรียบรูปร่าง ท้ายๆเกมจะเบียดแซงเจ้ากสิกรนายกเอท่าศาลาได้นะครับมวยซึ่งมวยคู่นี้นะครับ เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ท้ายๆเกมเจ้ากสิกรเคยเบียดชนะเจ้าสุดหล่อมา เมื่อมามาเจอกันวันที่ สิบสาม ผมมองไปที่เจ้าสุดหล่อ จะแก้มือได้สำเร็จนะครับ ต่อไปนะครับ คู่ที่สองนะครับ เจ้าฉลามขาว ตอหมอสี จะเจอกับเจ้าวราพลเกียรติชัยนันท์ เจ้าฉลามขาว ตอหมอสีเป็นมวยประเภทฝีมือหลักเหลี่ยมดี วงในมีมัดตีดี เป็นมวยประเภทสมองมวยดี ไอ คิว สูงนะครับ จะเจอกับเจ้าวราพล เจ้าวราพลซึ่งเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือประเภทเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอด วงในมีปั้มตีมุดมัด ดันสู้ อาวุธครบเครื่อง สำหรับคู่นี้ผมมองไปที่เจ้าฉลามขาว ต่อหมอสี จะดูดีกว่าเจ้าวราพลเกียรติชัยนันท์นะครับ สำหรับคู่ที่สอง ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่สามนะครับ รองคู่เอก ประจำสัปดาห์นี้ได้แก่เจ้าเพชรเอราวัณเจอกับเจ้าเพ็ญนภา ส.โสภิต เจ้าเพชรเอราวัณนะครับ เป็นมวยประเภท เตะขาต่อยหมัดนะครับ หนักหน่วงรุนแรง จะเจอกับเจ้าเพ็ญนภา ส.โสภิต ซึ่งเป็นมวยประเภท เตะขาต่อยหมัด ฟันศอก หนักหน่วงรุนแรงได้เปรียบรูปร่างใช้จังหวะดักเตะดักแทง บทเบียดเสียดสีกันไปนานๆเข้านะ นะครับ มากยกขึ้น ผมมองไปที่เจ้าเพ็ญนภา ส.โสภิต จะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าเจ้าเพชรเอราวัณ แลกกันทีต่อที ผมมองไปที่เจ้าเพ็ญนภา ส.โสภิต จะดูดีกว่าเจ้าเพชรเอราวัณนะครับ สำหรับรองคู่เอก ต่อไปนะครับ คู่เอกประจำสัปดาห์นี้ ได้แก่ เจ้า เฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์ จะเจอกับเจ้าทักษิณ เล็ก สจ.เปียกอุทัย คู่นี้เคยเจอกันมาก่อนแล้ว ซึ่งเป็นฝ่ายเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์ เบียดแซงได้ท้ายเกม เอาชนะเจ้าทักษิณเล็ก มา สำหรับเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์เป็นมวยประเภท มวยเข่าบู๊ดุดัน วงในปล้ำตีรุนแรง ปอดใหญ่ปลายแรง และวันนี้ก็ได้เปรียบรูปร่างอีกเหมือนเคย จะเจอกับ ส่วนเจ้าทักษิณเล็ก สจ.เปียกอุทัย ซึ่งเป็นมวย ประเภท เตะซ้ายต่อยซ้าย เป็นมวยประเภทหลักเหลี่ยม สมองมวยดี จังหวะฝีมือ หลักเหลี่ยมดี ไอคิว ดี วัน นี้ผม จะมองไปที่ เจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์ จะโบดเบียดเสียดสี ทีต่อทีดอกต่อดอก จะเห็น ในยกช่วงท้ายๆ ว่าเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์ ความ ใหญ่ความได้เปรียบรูปร่าง จะเห็นเด่นชัด จะย้ำแค้น ไปอีกครั้งหนึ่ง คู่นี้ผมมองไปที่เจ้าเฟอร์รารี่แฟร์เท็กซ์จะดูดีกว่าเจ้าทักษิณเล็กสจเปียกอุทัยจะเบียดแซงในช่วงท้ายๆเกม สำหรับ คลิปนี้ก็เอา ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ชอบ ไม่ชอบก็พิจารณาดูนะครับผม เป็นแค่เพียงมุมมองของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับ ชอบใครรักใครก็ ลองฟังลองคิดและตัดสินใจเองครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม